อ่าสวัสดีครับ สวัสดีเทรดเดอร์ผู้มั่งคั่งนะครับ อ่าเดี๋ยววันนี้นะครับมาวางแผนเทรดให้นะครับในมุมมองของ Demand Supply แล้วก็ Smart Money Concept แล้วก็เดี๋ยวรวมกับข้อมูลอื่นๆด้วยนะครับ เพราะว่าตัวของเวลาที่มันราคามันทำ all time high อย่างเงี้ยมันดูยากนะครับ เพราะว่ามันไม่มีแนวต้านนะครับ มันจะมีแต่แนวรับเนาะ โอเค เมื่อวานนี้นะครับ ได้ทำการวางแผนไปเนาะก็คือแถวๆสองราคาด้วยกันนะครับ ชุดที่ตรงนี้เนาะแถวๆราคา สี่ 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 นะครับอ่า สองเก้าสี่สี่นะครับ แล้วก็ สองเก้า มา สองเก้า สอง สองเก้าสี่เก้า สองเก้าห้าศูนย์ นะครับ ชุดนี้มี order book อยู่นะครับ ราคาเนี่ย order book ก็คือชัดเจนเลยนะครับ ก็คือทำทำ high สูงกว่า high ก่อนหน้าคือกินตัวของ เอส แอล รายย่อยนะครับ บวกกับตัวของ order book นะครับ ที่ชี้ให้เมื่อวานนี้แล้วเนาะ บริเวณแถวๆนี้นะครับ ก็ทำให้ราคาเนี่ยมันลงมานะครับปุ๊บนะครับ ทีนี้ไอ้จังหวะรอ buy เนี่ย จริงๆมันมี sell เออจริงๆมันมีโซนนะเขาเรียกว่าโซนอ่าอ่า breaker block นะครับ ตรงนี้เนี่ยมันเป็นการ break ตัวของ supply นะครับขึ้นมาเนาะสร้างตัวของอ่า demand zone นะครับหนึ่ง demand zone ขึ้นมานะครับราคาย่อกลับลงมาแล้วก็แล้วก็ขึ้นต่อนะครับในลักษณะนี้แต่ว่าหน้าเพจผมไม่ได้ไม่ได้วิเคราะห์ให้นะครับแต่ว่าพอดีมันเกิดตัวของ breaker block เกิดขึ้นนะครับแล้วก็ราคาก็ shoot ขึ้นไปเลยโดยที่ไม่ย่อกลับลงมานะครับโอเคทีนี้ถ้าไม่ย่อกลับลงมาเนี่ย นะครับอ่ะทีนี้ถ้าจะ sell เนี่ยก็คืออย่างที่บอกนะก็คือราคามันต้อง change of character ลงมา อย่างน้อยเนี่ยก็คือชนะตัวของ demand zone แถวๆสองสิบเจ็ดนะครับ แต่ราคามาไม่ถึง สองสิบเจ็ด เลยนะครับ ไม่ได้ buy ด้วยนะครับไม่ได้ buy ด้วย แต่ถ้าเกิดว่าใครที่รู้ตัวของ breaker block อะไรเงี้ยดูเป็นอย่างเงี้ยนะครับ หรือว่ามี indicator ที่ดูได้เงี้ย มันก็จะเห็นว่าชุดเนี้ยมันเป็น supply ที่ชนะ low ตรงนี้นะครับ จากนั้นสร้างเกิดขึ้นเป็น demand zone หรือว่า order block ประเภทหนึ่งนะครับ แล้วมันก็มาใช้พอดีเลยเห็นไหมปลายไส้ นะครับเราขึ้นต่อนะครับแถวๆราคาประมาณสัก สามสิบเก้า นะครับ อ่าโอเค ทีนี้ราคาขึ้นมานะครับ ผมบอกว่าราคาจะย่อแถวๆราคาเท่าไหร่นะ ประมาณ เจ็ด เจ็ดเจ็ด นะครับ อ่าสอง สองเก้าเจ็ดเจ็ด สองเก้าเจ็ดหก ประมาณนี้นะครับ เอ่อ เนื่องจากว่านะครับ เมื่อวานนี้เนี่ย ถ้าเกิดว่าใครที่ อ่าดูการ อ่าวิเคราะห์หน้าหน้าเพจนะครับ ไอ้ชุดนี้เห็นไหมตรงเนี้ยสองเก้า จริงมันอยู่ สองเก้าสามเจ็ด นะครับ อ่าสองเก้าสามเจ็ด เนาะ ผมอาจจะชี้ชี้ไม่ค่อยตรงเท่าไหร่นะ เมื่อวานมันอยู่เท่าไหร่นะ แต่เท่าที่เห็นร่องรอยอยู่แถวประมาณสามสิบเจ็ดนะครับ แต่ผมไปไปชี้ทำไมแถวนั้นว่าเจ็ดหกอะไรเงี้ยนะครับ เออมันอยู่ประมาณสักสามสิบเจ็ดนะครับ จากเจ็ดสามตัวทีเจ็ดสามนะครับ จากเจ็ดสามเนี่ยราคาย่อลงมานะ แต่ย่อน้อยมากนะครับ ถามว่าย่อไหมก็ย่อแหละนะครับ แต่ย่อน้อย ย่อไม่กี่ร้อยจุดเองอะ ถ้าย่อสุดๆเลยก็ประมาณสักเกือบเกือบสี่ร้อยจุดนะครับ ถ้าเกิดใครเล่นสั้นก็อาจจะเก็บกำไรได้นะ แต่ถ้าเกิดว่าใครถือยาวเนี่ยก็ไม่ได้นะครับ แล้วก็ราคาไม่มีแนวไม่มีแนวต้านอีกแล้วนะครับ <coughs> จนณปัจจุบันนี้กำลังสร้างอยู่นะครับ โอเคมานะครับ เพราะฉะนั้นนะครับแน่นอนถ้าเกิดว่าเป็น super trend อย่างนี้หน้า buy ยังไงยังไงก็คงได้เปรียบนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวเราหาจุด buy กันดีกว่านะครับ ส่วนจุด sell เนี่ยเดี๋ยวผมใช้อีกตัวหนึ่งวิเคราะห์ให้ดูเนาะนะครับ indicator ใช้ไม่ได้ โอเค เดี๋ยวรอ indicator แป๊บหนึ่งด้วยนะครับ โอเค แต่ถ้าเกิดว่ามองเห็นคร่าวๆแล้วเนี่ยนะครับ ก็จะมีชุดหนึ่งนะครับ ตรงนี้เนาะ เอส เอ็น อาร์ ซี หนึ่ง นะครับ ชุดนี้ลงมายังไงก็ต้อง buy นะ อย่างน้อยก็ต้องเด้งแหละนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดเป็นการทุบลงมาแรงฟุบลงมาเลยเงี้ยอ่ะไม่ขึ้นอย่างเงี้ยก็ก็ก็เป็นไปได้นะครับ อีกโซนหนึ่ง origin zone ชุดนี้นะครับตรงนี้ยังไงก็ต้องเอานะครับ อืมนะครับห้าสองสี่ สี่ห้านะครับตรงนี้ยังไงก็ต้องเอานะครับ origin zone เนาะทีนี้ถ้าถ้าจะ sell เนี่ยต้องบอกก่อนเลยนะ ถ้าจะ sell เนี่ย <laughs> ตัวนี้เป็นเทรนใช่ไหมอ่าเป็นเทรนนะครับ ก็คือการ distribution นะ จากนั้นเนี่ยทำการเขาเรียกว่าเอ่อ accumulation นะครับ ทีนี้เนี่ยเดี๋ยวถ้าเกิดว่าเขาจะมาเอ่อมัน manipulate นะครับ คือผมมองว่ามันจะ manipulate ถ้าเกิดขึ้นต่อนะ มันจะ manipulate ไกลขนาดนี้เหรอใช่ไหม มันก็คงไม่ใช่แล้ว ถ้าเกิดว่ามันจะไกลขนาดนี้นะครับ มันก็จะเป็นลักษณะของการที่ราคาเนี่ยเขาอาจจะขึ้นไปก่อนหนึ่งทีปึ้งจากนั้นนะลงมา ถ้าเกิดว่าลงมาไกลขนาดนี้นะครับ ชุดนี้เก็บเด้งพอนะชุดนี้เก็บเด้งพอ แต่ถ้าเกิดว่าลงมาแล้วชุดนี้นะครับ ตรงนี้น่าสนใจนะ ที่จะยืน high สูงกว่า high ก่อนหน้า แต่ถ้าเกิดว่ามาลึกขนาดเนี้ยแถวแถวแถวเนี้ยน่าจะเป็นการเด้งเฉยๆนะครับ เพราะฉะนั้นรอนะครับ อาจจะเด้งแล้วก็สะสมแล้วก็ขึ้นต่อในลักษณะนี้ครับ แต่ว่าตรงนี้น่าสนใจนะครับอืมเดี๋ยวมาไว้ก่อนนะสองเก้าเจ็ดห้านะครับอ่าโอเค ทีนี้โซน sell อย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง sell เลย <laughs> ไม่มีแน่นอนนะครับตรงนี้ก็แค่ลุ้นว่ามันจะลงมาตามที่ราคามัน sideway แต่ว่าเดี๋ยวเดี๋ยวรอดูก่อนว่าชุดนี้เขาเป็นการ sideway แล้วก็ manipulate แล้วก็ลงหรือเปล่านะครับเป็นการเคลียร์ปุ๊บแล้วก็ลงลงลงมาแถวๆนี้หรือเปล่านะครับ เพราะฉะนั้นแถวนี้ก็น่าลุ้นนะ แถวนี้ก็น่าลุ้นนะครับ ว่าจะลงมาแถวๆนี้เนาะ แต่ถ้าถ้าจะได้เปรียบ buy ดีกว่า เพราะว่าตรงนี้ไม่มีแนวรับแนวต้านเลยนะครับ อืม โอเค อ่ะผมให้ ChatGPT นะครับ วิเคราะห์ตัวของแนวโน้มมาให้นะครับ อ่า จากข้อมูลของเอ่อ Open Interest นะครับ ตัวของ Wo to Wo นะครับ แล้วก็จริงๆเป็นข้อมูลของ ซี เอ็ม อี นั่นแหละ แล้วก็ตัวของเอ่อ Trade เอ่อ Trader Committee นะครับนะไอ้ Commitment Trader นะครับไม่ใช่ไม่ใช่ Trader Committee นะครับวิเคราะห์มาให้แล้วนะครับวิเคราะห์ว่าทีนี้นะครับ มันจะเป็นตัวของ option นะ เพราะฉะนั้นราคามันจะไม่ตรงนี้เป๊ะๆนะครับ ให้เราหักไป ประมาณประมาณ เจ็ดถึงแปด นะครับ เจ็ดถึงแปด เจ็ดถึง เจ็ดถึงแปด หน่วย อย่างเช่น มันบอกว่าราคา สองเก้า สองเก้าเก้าศูนย์ เนี้ย มันก็จะเป็น สองเก้าสองแปด สองแปดเก้า เก้า สอง สองแปดเก้าสาม นะครับ โอเคนะ ให้ลบไปอีกประมาณเจ็ด เออ ลบไปอีกประมาณเจ็ด โดย โดยคร่าวๆนะครับ คือสรุปตอนนี้นะครับ เอา เอาสรุปเลยนะครับ ก็คือราคามีแนวโน้มขึ้นต่อนะครับ หากยืนเหนือราคา สองเก้าแปดศูนย์ ซึ่งตอนนี้ยืนแล้ว โอเคนะครับ ซึ่งตอนนี้ยืนแล้วนะ อ่า กลยุทธ์ก็คือ buy the dip ก็คือ สองเก้าแปดศูนย์ นะ สองเก้าแปดศูนย์ ก็คือประมาณ สองเก้าเจ็ดสาม นะครับ สองเก้าเจ็ดสาม สองเก้าเจ็ดห้า เนี่ย แถวๆนี้นะ โอเคไหมครับ สองเก้าเจ็ดสาม สองเก้าเจ็ดห้า เพราะฉะนั้นเนี่ยตรงกันเลยนะครับ โดยประมาณ โอเคนะครับ เนื่องจากว่า เนื่องจากว่าพวกเนี้ย มันเป็นข้อมูลนะครับ เป็นข้อมูลประมาณเนี้ยนะครับ เป็นข้อมูลแบบนี้เนาะ ผมเอามา ให้ ChatGPT เขา อันนี้ง่ายกว่านะครับ อืม แล้วก็กำไรนะครับ คือราคาของหลังจากที่ผม ไปวิเคราะห์มาแล้วเนี่ยนะครับ ก็คือว่ามันมีโอกาสไปต่อนะ ถึง สามศูนย์สองห้า แล้วก็ สามศูนย์ห้าห้าศูนย์ ไอ้ สามศูนย์สองศูนย์ เนี่ย หรือว่า อ่า สาม สามศูนย์สองศูนย์ เนี่ยนะครับ เนี่ย สามศูนย์สองศูนย์ ก็คือราคา สอง มันก็คือ สามศูนย์หนึ่งเจ็ด เอ้ย สาม สามศูนย์หนึ่งสาม นะครับ เนี่ยคือราคาเนี้ย นี่คือราคาเป้าหมายนะครับ นี่เนาะ นี่คือราคาเป้าหมายฝั่ง buy นะครับ อืม ที พี ฝั่ง buy นะครับ นี่คือไกลที่สุดเลยนะครับ โอเค ทีนี้เนี่ย เดี๋ยวราคาย่อลงมาแถวเนี้ย นะครับ เราอาจจะได้ buy ขึ้นไป โอเค ครับ ตรงกับข้อมูลพอดีนะครับ แต่ทีนี้เขาบอกให้ cut loss ที่ไหนนะครับ ฝั่ง buy นะ stop loss สองเก้าสี่ห้า สองเก้าสี่ห้า คือแถวๆนี้ จืด โอ้ โลนี้เลยนะครับ สองเก้าสี่ห้า ลบไปอีก ลบไปอีกอะไร ลบไปอีกเจ็ดนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย สองเก้าสี่ห้า ลบอีกเจ็ด ก็คือประมาณ สองเก้าสามแปด เอ้ย พอดีกับเราเป๊ะเลยนะ เพราะฉะนั้นโซนเดียวกันเลยนะครับ ก็คือพิจารณาว่าถ้าเกิดว่าลงต่ำกว่านี้ ปิดต่ำกว่านี้นะครับ สองเก้าสามแปด แถวๆนี้ก็ น่าจะเป็นการปรับตัว หรือว่าเป็นการ sideway นะครับ แล้วก็ ราคาอาจจะขึ้นต่อนะครับ เพราะแนวโน้มราคาขึ้นต่ออยู่แล้วนะครับ อืม เพราะฉะนั้นเหมือนกันนะครับ แนวโน้มเหมือนกันเนาะ อ่ะ ไม่ตรงนี้ก็ตรงนี้นะครับ ตรงนี้มาเนี่ยอาจจะ sideway นะ ผมมองว่าภาพน่าจะเป็นประมาณนี้มากกว่านะครับ อ่ะ โอเคเนาะ sell นะครับ อ่ะ แล้ว sell ล่ะตรงไหนนะครับ อ่ะ นี้เป้าก่อน เป้าก็คือตรงนี้ สามศูนย์หนึ่งสาม นะครับ อืม โอเค ทีนี้ถ้าเกิดฝั่ง short นะครับ ฝั่ง short บอกว่าให้ ให้ sell แถวๆราคา สอง สอง อ่า สามศูนย์สองห้า นะครับ ลบเจ็ด ก็คือ หนึ่งแปด แถวๆนี้แหละ ก็คือแถวๆ ที พี ใช่ไหม ผมลบถูกป่ะเนี่ย อืม ถูกต้องนะครับ ถ้าจะ sell sell ตรงนี้โซน sell นะครับ อ่า แถวนี้เนาะ high volume sell เขียนว่าเป็น high volume sell แล้วกัน เพราะว่า <coughs> มันมี high volume sell ที่ที่ดักอยู่ตรงนั้นนะครับ ประมาณ สิบแปด นะครับ สามสิบ สามศูนย์หนึ่งแปด นะครับ เพราะว่าลบไปจาก ยี่สิบห้า นะครับ ลบไปจาก ยี่สิบ สามศูนย์สองห้า นะครับพูดราคาทอง สาม แล้วเลข สาม แล้วอะโอ้โห อีกที่หนึ่ง ห้าสิบ stop loss ห้าสิบห้า นะครับ เพราะฉะนั้นลบเจ็ดใช่ไหมลบเจ็ดก็ประมาณ stop loss เอ่ออีกไม้หนึ่งก็มันไม่มีโซนให้เห็นนะครับ เพราะฉะนั้นต้องลอยๆไว้ก่อนนะครับ ลบเจ็ดก็สี่ สี่สาม นะครับ ไกลจัด ทีนี้เขามองว่า stop loss ทุกไม้อยู่ที่ไหน ที่อยู่ที่อยู่ที่แถวๆเท่าไหร่นะห้าห้าใช่ไหมครับ อืมห้าห้าเพราะฉะนั้นห้าห้าเนี่ยห้าห้าคือลบเจ็ดก็คือสี่แปดนะครับ stop loss สี่แปด ห้าศูนย์แถวๆนั้นนะครับอ่ะแคปตรงนี้ไปก็ได้นะครับเป้าหมายของฝั่งของฝั่ง sell หลังจากที่เรา sell มาแล้วเนี่ยนะครับ ก็คืออยู่ที่ประมาณ สามพัน นะครับ แล้วก็ สองเก้าแปดศูนย์ นะครับ อันนี้เป้าหมายฝั่งฝั่ง buy นะครับใครดูก็แคปไปไว้ด้วยก็ได้นะครับ จะได้ง่ายนะครับอืม น่าจะประมาณนี้นะครับ <coughs> ผมจะ buy แหละแถวๆเก้าเจ็ด เอ่อเก้าเจ็ดห้านะครับสองเก้าเจ็ดห้าแต่ถ้าแต่ถ้าถ้าลงอย่างเงี้ยมาฟูดอย่างเงี้ยนะครับ อันเนี้ยต้องรอ confirm ละ เพราะว่าชุดเนี้ยมันน่าจะ sideway นะครับ ถ้าลงมาแรงนะ มันก็กลายเป็นชุดนี้ ชุดนี้ก็เป็นเป็นตัวเป็นตัวอ่า sideway ใช่ไหมครับ accumulation แล้วก็ distribution ลงมาฟืดพอ distribution ลงมาปุ๊บ ตัวนี้ก็ต้อง sideway อีกครั้งหนึ่งอืมรอดูก็ได้นะครับ ถ้าลงมาปื๊ดเดี๋ยวตรงเนี้ยรอ sideway รอ คิว เอ็ม รออะไรก็เล่นไปนะครับ ชุดนี้เหมือนกันนะครับชุดนี้ไม่แน่ใจว่าจะเป็น accum เพื่อลงแล้วขึ้นต่อหรือเปล่านะครับ แต่ว่าลุ้นว่าน่าจะเป็น accum ลงแล้วขึ้นต่อแถวๆนี้มากกว่า แต่ถ้าเกิดว่าหลุดตรงนี้ไปเนี่ย น่าจะไปไกลถึงขนาดนี้เลยนะครับ โอเค อ่ะ จบนะครับ ทีพีมีอะไรทุกท่านนะครับ ผมวันศุกร์ด้วยนะครับอ่าก็วันศุกร์ระวังการเทขายทางออนไลน์แล้วกันนะครับ แต่ว่าส่วนอื่นผมมองว่าน่าจะเทรดประมาณนี้นะครับ สวัสดีครับ